บุญจันมาถึงบ้าน ห้องอาหาร บ่อนเมีย อยู่ เห็นตั้งแต่ปิดประตู คนกะกลับตาบ้านเลยจ่าต้านต่อลูกสาว บ้านนี้เด้อแม่เจ้า คง พักผ่อนนอนหลับ ไฟกระดับพอสลัวส่อง มัวบ่เห็นพื้น ลูกกับพ่อได้มายืนแลจ้องตาเหลียวมองใจว่าเว อกสิเพแตกลาวหนาวฮ้อนกะทอกัน ส่วนผู้แม่เจ้านั้น คงมี แต่ความสุข สามคนมายืนถูกพองยุงมันเที่ยวที่อื่น คันสิบืนไปหน้า แขนขา ปัดล่าลอยเลยจับแขนลูกน้อยมายืนจ้องซองประตู ป่านใดเด้แม่ของโตจังสิหู ผัวกับลูกได้มาหา วาสนา เมียหัก ให้ตื่นนอนสะเดอเจ้า หูบ่นอ ว่าลูกเขาหิวเข่า ทั้งหนาวจนตัวสั่น เจ้าคงบ่นึกฝัน ลืมสนิทบ่คิดพ่อพ่อน้อยทอเม็ดงา ปล่อยลูกเป็นกำพาแม่ยังบ่ทันตายบ่เสียดายความหักตั้งแต่ไหนเขานั้น เฮาพากันยืนเว้า ไต เงาจันทร์ลืมแล้วไป เจ้าบอกว่าสุดหัวใจบ่หักไผทออายสาบานได้ต่อพระจันทร์ ยังบ่มีทอนั้นคืนที่สิบห้านี้ดอนป่าขี่หัวนา ต่อปูตาลักบาน เจ้าผู้เขียวใบว่าอ่านเป็นนักร้องห้องอาหาร เลยลืมบ้านสถานเก่า พี่อาศัยบ้านเสากลางสลัม ตำต่ออ้อย แถมเป็นงอยหมอสิตายเราเดนาง โอ้ยนอ